สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีสองพี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาถาม20คำถาม กับพี่ผุษดีแต่เดี๋ยวเราต้องนับนิ้วคราวที่แล้วถามพี่อ้อยไม่รู้ถึงหรือเกิน <laughs> ไม่ได้นับ
เอาติ้วเอาติ้วมาวางติ้วเอาติ้ว
อ่ะข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง
ไม่เกี่ยว
ถามพี่ผุษดีว่า อะไรที่ ไม่ชอบ ที่อเมริกาที่ตัวเองได้อยู่เนี่ยเราไม่ได้ไปอยู่ที่อเมริกาทั่วหรอกเอาแค่ที่เราเจอแล้วเราไม่ชอบ
ที่ไม่ชอบคือคนขับรถเขาจะเป็นต้องเอาแบบถูกกฎหมายเป๊ะๆเลยอ่ะ
อ๋อหมายถึงกฎหมายขับรถ
ไม่ชอบเลย เออ ไม่ไม่หมายถึงว่ากฎหมายเขาว่าดี
ไม่มีการอารุ่มอร่วยใช่ไหม
กฎหมายดี
เขา
อืม
ว่าดีแต่ว่าเราล่ะเราละช้านิดนึงอย่างเงี้ยเขาจะบีบแต่ละไล่เราละแป้นแป้นอย่างเงี้ยทำให้ความรู้สึกเราแบบ
อ๋อ ที่นี่ไม่มีนะ <laughs> ที่หนูอยู่ไม่มี
จริงนะที่กล่าวเออเออเลี้ยวเลี้ยวตรงนี้เออเลี้ยวตรงนี้ดีไหมอะไรเนี่ยช้าไปนิดนึงไอ้คนข้างหลังว่า
คนขับรถบางเป็นบางคนแล้วกันเนาะเป็นบางคน
ใจร้อน
อ่าอ่ะ
ใจร้อน
โอเคข้อที่สอง
เออ ไม่ชอบเลยอ่ะโดยเฉพาะแฟนพี่นี่
เอาที่ชอบ <laughs> โอเคพอจบสองก็สอง แล้วมีอะไรที่ชอบชอบ
วิวทิวทัศน์
อ่า
วิวทิวทัศน์ แล้วบ้านเมืองเขาจะสวยสะอาด ชอบมากมองไปทางไหนแบบรู้สึกสบายตาแบบเราได้เห็นอะไรเงี้ยนะ
เพลิดเพลิน เดี๋ยวถามห้าข้อแล้วพี่อ้อยถามห้าข้อสลับกันนะสามถ้า
อืมเพลิดเพลิน
ให้พี่เลือกนะ ระหว่าง บ้านหลังใหญ่ ที่อยู่นี่จัดว่าใหญ่ไหม
ที่อยู่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่ใหญ่กับบ้านหลังเล็กที่มีที่อยู่นี่มีกี่ห้องนอน
ข้างบนสองข้างล่างอีกสอง
เอออ่ะก็ใหญ่อ่ะแล้วถ้าให้เลือกไปอยู่แบบบ้านหลังเล็กก็เห็นใน YouTube ของฝรั่งเขาจะแบบบางคนอยู่บ้านใหญ่แล้วก็มาอยู่เป็น tiny home อย่างเงี้ยเป็นบ้านหลังเล็กแบบตู้คอนเทนเนอร์เลยอะบ้านหลังใหญ่ อยู่ในเมืองกับบ้านหลังเล็กตู้คอนเทนเนอร์เลยไปอยู่ท่ามกลางภูเขาน้ำตกลำธารเลย
เลือกบ้านหลังเล็กอยู่ท่ามกลางภูเขาน้ำตก
เล็กบ้านหลังเล็ก ถ้าสามีพี่สมมุติ <laughs> สามีพี่บอกว่า ไม่ให้พี่อ่ะ กินอาหารไทยอีกเลย พี่จะบอกเขาว่าไง สมมุติวันหนึ่งวันดีคืนดีอยู่ ไออ่ะไม่อยากให้อยู่กินอาหารไทยแล้ว ไอเหม็นหรือไอเหตุผลอะไรก็ไม่ว่าไปพี่จะยังไงอะคะพี่จะบอกเขาว่าไง
พี่บอกว่าพี่ตายแน่
<laughs>
<laughs> พี่ต้องตายแน่ๆถ้าไม่ให้ฉันกินอาหารไทยเนี่ย
ให้ฉันเธอไม่ตายหรอกเธอกินเธออยู่ได้เธอไม่ตายหรอกเอาแบบจริงๆจังๆอ่ะ
ใช่จริงสิเนี่ยพี่ก็พูดจริงเนี่ยถ้าฉันกินอาหารฝรั่งเนี่ยฉัน กินไม่ได้หรอกพี่ฉันบังคับให้ฉันกินอาหารฝรั่งอะฉันกินไม่ได้ เธอต้องเห็นฉันผอม
กินได้แต่ไม่ใช่กินทุกวันอืมไม่ใช่กินทุกมื้อ
เออใช่กิน
ไม่แต่เธอต้อง
อืม
ได้แหละแต่มันไม่ใช่กินทุก
แต่ฉันไม่ให้เธอกินไงเธอแบบถ้าเกิดเขาแบบเด็ดขาดอ่ะแต่ฉันไม่ให้เธอกินนะเธอไม่ตายหรอกเธอต้องกินอาหารฝรั่งอย่างเดียว พี่จะทำยังไง
ทำไงดีอะ
ลองคิดดูดิ
กลับไปอยู่ไทยดีกว่ามั้ง
งั้นฉันจะกลับไทยเออพี่งั้นฉันจะกลับไทยเขาน่าจะยอมแหละ
<laughs> ฉันจะกลับไทยแล้ว
เอออ่ะข้อห้าของโอ๊ตนะข้อห้า
อืม
ถ้าให้พี่นะ เลือก อยู่บ้านเฉยๆ กับ ให้พี่อ่ะ เลี้ยงเด็กพี่ชอบทำอาหารรู้ให้พี่อยู่บ้านเฉยๆกับให้พี่รับจ้างเลี้ยงเด็กพี่เลือกอะไร
<laughs> พี่เลือกอยู่บ้านเฉยๆ
ทำไมอ่ะพี่ไม่ชอบเด็กอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ชอบเด็กเดี๋ยวพี่กลัวกลัวเด็กเป็นอะไรกลัวเลี้ยงไม่ได้มัน
อ๋
อืม
อึดอัดเฮ้ย
อโอเคโอเค
อืม
พี่เคยไปเลี้ยงมาแล้วมันอึดอัด
อ๋อโอเคโอเค
มันอยู่เฉยๆไม่ต้องอื้อหือ
อืม
อยู่บ้านเฉยๆดีกว่าอ่ะโอเคอ่ะพี่อ้อยห้าข้อพี่อ้อยห้าข้อ
อืม แล้วก็จะถามพี่ผุดสดีบ้างนะข้อแรกนะ การมีสามี ระหว่างสามีคนไทยกับสามีคนต่างชาติคำถามโลกแตก
อันนี้ตอบยาก
อืม ไม่อ้อยจะถามว่าในฐานะที่อายุสูงวัยแล้วเราเคยแต่งงานมาแล้ว เพราะอ้อยก็เคยแต่งงานมาแล้วพี่ผุษดีก็เคยแต่งงานมาแล้วเราเคยมีสามีเป็นคนไทยก็ต้องมีอันจะต้องแยกจากกันไม่ว่าจะไปตายหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เราก็มาใช้ชีวิตกับสามีคนต่างชาติอยากจะถามว่าความแตกต่างของผู้ชายจากสองดินแดนเนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหน
<laughs> มันต่างกันคนละครึ่งทางนะคนไทยอีกอย่างหนึ่งฝรั่งอีกอย่างหนึ่ง
ต่างกันมากเลยแค่50%
ยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งอะไรที่ต่างกัน
อืม
คนไทยชอบบังคับ ความรู้สึกนะ
อืม
<laughs>
ฝรั่งเขาไม่ชอบเขาไม่บังคับเราเออ
จากประสบการณ์ใช่ไหม อ่า
ไม่บงการแต่มันก็เป็นบางคนอีกนะบางคนก็เจอแบบฝรั่งบงการก็มี
อืม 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 อืมเราก็เอาเรื่องของเราเอาส่วนของ
อ่า
อ่า
อ่าขออีกข้อหนึ่งอ่ะอะไรอีกข้อหนึ่งที่ต่างนอกจากบังคับแล้วมีอะไรอีก
เราเนาะ ความรับผิดชอบ
ความหล่อไหม <laughs> คิดคิดช่วยคิดไงความเอาใจใส่
ความใจดีอ่ะต่างกัน
ใจดี
จิตใจอืม
อืม จิตใจต่างกัน
จิตใจอ่ะ
ไทยไทยมันก็เป็นบางคนอย่างนั้นแหละอืม
อืม
ที่พี่เจอมา
คนใจดีกับคนใจไม่ดีอย่างเงี้ย
อ่ะ ทุกวันนี้คิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่เพื่อใคร
คำถามยากจัง
และก็เพื่ออะไร
คำถามยากยากพี่อ้อยอะ
อืม อยู่เพื่อใครแล้วก็ อยู่เพื่ออะไร
นี่อยู่เพื่อลูกเลยเนี่ย
อ่าเพื่อลูก
ไม่ได้อยู่เพื่อสามีไม่ได้อยู่เพื่อครอบครัวยังเป็นห่วงลูกอยู่แล้วถ้าไม่มีพี่แล้วก็ลูกเขาจะอยู่ได้ไหม
ลูก เออห่วงลูก อืม ได้แต่เราก็คิดไปเอง
อืม อืมแต่เราก็ยัง
อ๋อ
เราเราชอบคิดแทนเขา
ห่วงเขาเนาะ สายคนไทยเนาะโตแค่ไหนเราก็ยังเป็นห่วง
ชอบคิดแทนเขา
มาอยู่ที่นี่ได้สักพักนะเวลาที่เราอยู่ที่เมืองไทยเราเคยเดือดร้อนเรื่องเงินเราเคยอยากใช้เงินแต่ไม่มีเงินให้ใช้นั้นทุกวันเนี้ยเรื่องเงินสำคัญแค่ไหนกับชีวิตของพี่อ่ะ
ไม่สำคัญเท่าไหร่นะแต่มันรู้สึก
ก็สำคัญแต่ไม่สำคัญเท่าไหร่อืม
เออสำคัญแต่ไม่สำคัญเท่าไหร่ตอนเนี้ย มันรู้สึกว่าโล่งถ้าเราอยู่ไทยรู้สึกมันไม่โล่งอ่ะมันไม่มีเงินใช้อ่ะจะทำอะไรก็ไม่ได้
โอเค อืม อืม
ข้อเก้า
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าพี่พูดคำว่าอยู่เมืองไทยแล้วไม่มีเงินใช้อยู่ที่เนี่ยมีเงินใช้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเงินสำคัญที่สุดเพราะเรามาอยู่ที่นี่พอมีเงินใช้ปุ๊บเนี่ยเราเห็นเรื่องอื่นสำคัญกว่าเรื่องของครอบครัวเรื่องของคนที่เราใช้ชีวิตร่วมกันสำคัญกว่า
ใช่ ใช่
ทำไมพี่ผุษดีถึงตกลงมาใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้
<laughs> มันก็มีปัจจัยเรื่องเงินมาแหละเรื่องเงิน
เรื่องอื่นก็ตามมาทีหลังแล้วตอนนี้เรื่องเงินก็เลยตกไปอยู่ข้างล่าง
อ่า ตกไปอยู่ข้างล่าง <laughs> เรื่องอื่นสำคัญมาขึ้นมาแทน
โอเค อืม
อืม
ชัดเจนมากในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยจนวันนี้เราถือว่าเราเป็นผู้สูงวัยแล้วอยากถามพี่ว่าชีวิตที่ผ่านมาแล้วมันพลิกผันที่สุดเนี่ยมันคือเรื่องอะไร
พลิกผันที่สุดก็คือเรื่องการตัดสินใจ early ก่อนเกษียณพลิกผันมาก
อืมพลิกผันของพี่ early ก่อนเกษียณนี่คือตอนแรกก็ไม่ได้คาดใช่ไหมคะเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองจะ early ก่อนแต่พอ
ไม่ได้คาดคิดเออ ใช่
early ก่อนก็เลยเป็นเรื่องที่พลิกผันชีวิตตัวเองขอบคุณมากค่ะพี่
โอเคค่ะมาของโอ๊ตต่ออีก5ข้อแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปที่พี่อีก5ข้อข้อหนึ่งรอบสอง <laughs> อะไรที่พี่ต้องมันมาหัดทำอ่ะที่ประเทศเนี้ยอยู่ไทยไม่ได้ทำ
อาหารฝรั่งเลย
อาหารฝรั่งใครซักผ้าพี่กับลุงใครซักผ้าเป็นหลักหรือช่วยกัน
พี่จะซักเป็นหลัก
พี่ซักเป็นหลักพี่อ่ะรู้สึกยังไงในการต้องอาบน้ำร้อน
โอ้ยพี่ชอบมากอาบน้ำร้อน
อยู่ไทยอาบไหมอยู่ไทย
<laughs> อาบ <laughs> อยู่ไทยก็อาบให้ร้อนยังไงพี่ก็อาบ
อยู่ไทยก็อาบน้ำร้อนอยู่แล้วอ๋อบางคนเขาไม่เคยอาบน้ำร้อนที่ไทยไงอ๋อเออเหมือนกันเลยชอบเหมือนกันขอแถมแต่อาบน้ำร้อนเนี่ยแต่ข้อใหม่ที่กลับไทยเนี่ยนะสมมุติโอ๊ตไม่รู้หรอกบ้านพี่อาจจะมีเครื่องทำน้ำร้อนก็ได้สมมุติว่าพี่ไม่มีเครื่องทำน้ำร้อนเพราะตัวโอ๊ตเองอะโอ๊ตอาบไม่ได้พี่อาบน้ำเย็นอะได้ไหมรู้สึกยังไงคือมันจำเป็นต้องอาบแต่โอ๊ตอะจริงๆแล้วคือโอ๊ตกลับไปไทยเนี่ยโอ๊ตมีปัญหาในเรื่องการอาบน้ำเย็นมากเหมือนกับร่างกายมันปรับไปแล้วอะคือถ้าให้เลือกได้อะโอ๊ตอยากอาบน้ำร้อนพี่อะเป็นยังไงตอนพี่กลับไปไทยอะพี่ยังอาบน้ำเย็นได้ไหม
มันก็ มีช่วงหนึ่งเครื่องทำน้ำอุ่นเสียนะโอ้โหอาบไม่ได้อะ
มันไม่ได้ใช่ไหมคือมันร่างกายมันปรับไปแล้วอ่ะใช่ไหม
<laughs> ไปแล้ว
ถ้าพี่อ่ะไปสถานที่ ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยปวดอึอ่ะมันปวดอึไม่ใช่ปวดฉี่นะ <laughs> แล้วไม่มีห้องน้ำแบบชักโครกเว้ยแล้วมันต้องไปเข้าไอ้ห้องน้ำตู้ๆอ่ะเออพี่จะปล่อยไหมหรือพี่จะเก็บไว้สมมติอีกชั่วโมงหนึ่งถึงจะเข้าเมือง
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องอะไรหรอกพี่ไปเขานี่แหละพี่ไปเขานี่แหละ
อืม
เคยมีประสบการณ์ไป
อืม
สบายมากบนเขา
เขาเหรอโอ้ยยังไม่เคย <laughs> เออพี่ดีว่ะ
บนเขา
อืม
โอ้ยยังไม่เคย
สบายมาก พี่ก็บอกแฟนพี่เลยบอก I'm go to toilet กันนะ
เออดีว่ะดีว่ะเคยมีครั้งหนึ่งไม่ฟังใครไม่รู้ฟังพี่อ้อยหรือใครที่ต้องเอาเสียมเอาพลั่วไปอ่ะคือมิสเตอร์อ่ะเขาเคยพาไปซื้อที่ตอนจะเดินอุทยานเออเขา
อืมเออใช่ วนอุทยานแห่งชาติเขาบอกให้เอาเสียมมาด้วย
เขาซื้อ เขาซื้อเราก็ถามบอก you เอาไปทำอะไรอ่ะบอกเอาเผื่อเราอ่ะอยาก toilet ไงมันไม่มีห้องน้ำบอกหรอแต่เราก็ไม่ได้ใช้นะก็เดินจนจบอ่ะเก็บออกมาข้างนอก <laughs> พี่อ้อยถามห้าข้อสุดท้าย
คำถามของอ้อยอ่ะละลาบละล้วงหน่อยนะ
<laughs> คำถามยากอีกแล้ว
<laughs> ถ้าไม่อยากตอบก็บอกนะไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบอ้อยจำได้เมื่อสมัยที่อยู่ที่ไทยแล้วเรามีสามีเนี่ยแม่จะบอกประจำว่าผู้หญิงที่มีสามีอยู่ด้วยเนี่ยถือว่ามีบารมีเพราะว่าผู้ชายเขาจะเป็นบารมีที่คุ้มครองเราใครที่เขาจะมาทำร้ายเราใครที่เขาจะมาว่ากล่าวอะไรเราเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเรามีสามีเขาก็จะไม่กล้าอันเนี้ยอ้อยเห็นจริงกับแม่เมื่อแม่พูดเรื่องนี้พอเราแก่ตัวแล้วเรารู้สึกเออมันจริงว่ะอ้อยก็เลยอยากถามพี่ผุษดีว่าความคิดอย่างเนี้ยกับสามีคนไทยและสามีคนต่างชาติเนี่ยมันใช้กันได้ไหมไม่ได้ไม่ได้นี่คือของคนต่างชาติเนี่ยมันไม่ใช่หรือว่าอะไร
ไม่ใช่มันไม่ได้ทั้งสอง
หมายถึงว่าสามีคนไทยของพี่ก็ไม่ใช่หรอ
ก็ไม่ใช่หลังก็ไม่ใช่ความรู้สึกพี่นะพี่อยู่ตัวคนเดียวก็ได้อย่างเงี้ยมันคือมีบารมีอยู่ไง
ใช่อ้อยเองอ้อยก็อยู่ตัวคนเดียวได้แต่พอสิ่งที่แม่พูดมาแล้วมันมีความรู้สึกในช่วงหนึ่งเวลาที่เราใช้ตอนที่อ้อยอยู่ไทยอ่ะเมื่อสามีอ้อยเสียไปแล้วว่าอ้อยอยู่เป็นม่ายอยู่20กว่าปี24ปีในช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยบางครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่มีใครเลยเราอยู่ตัวคนเดียวทั้งๆที่ไม่มีใครเขามาทำอะไรนะแต่มันเหมือนกับว่าไม่มีบารมีเราไม่มีใครปกป้องคุ้มครองเราใคร
อืมพี่ไม่คิดนะ
อ้อยเคยน้ำท่วมบ้านแล้วอ้อยนี่ขึ้นไปอยู่ชั้นสองกับลูกตอนนั้นไปโชคดีลูกกลับมาหามันมีผู้ชายมันมาเดินย่ำน้ำอยู่ข้างล่างแล้วมันก็รู้ว่าเราอยู่คนเดียวมันเดินมาแล้วเราก็ชะโงกออกมาดูว่าเอ้ยใครว่าย่ำน้ำเข้ามาได้เข้ามาได้ถูนบ้านเราแต่ติดรั้วบ้านเราอ่ะก็จะออกไปดูความที่เราอยู่คนเดียวพอเราออกไปดูเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยมันก็เงยขึ้นมามองเราแล้วมันเหมือนกับท้าทายอ่ะมันเหมือนกับว่าไม่กลัวไม่หลบไม่อะไรเราเหมือนกับว่ามีปัญหาอะไรเปล่า ทำให้เนี่ยช่วงอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีบารมีไม่มีคนคุ้มครองเราไม่มีใครดูแลเราอะไรมันก็อาจจะเกิดกับเราก็ได้ตัวเราเราก็ต้องเอาตัวเราเป็นใหญ่เอาตัวเราให้รอดก่อนด้วย จิตสำนึกของเราอะเราจะทำอะไรก็ได้ด้วยตัวเราเองเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเราเองแต่พอ
ไม่
บางช่วงบางสถานการณ์อ้อยเป็นแบบนั้นแต่สำหรับพี่
ไม่ พี่
ไม่รู้สึกแบบนั้นเลยอืม
ไม่รู้สึกเพราะว่าเป็นเพราะพี่มีลูกชายครับมั้งมี
อ๋
อืม
ลูกชายอยู่
ออ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ลูกชายก็เป็นตำรวจด้วยเนาะ
อืม
คุ้มครองได้
โอ้ดีดีจังเลยพี่เชื่อไหมโอ๊ตเชื่อไหมว่าผู้หญิงไทยอ่ะก็อยากได้อยากแต่งงานกับคนต่างชาติเพราะจากประสบการณ์ที่เขาได้เรียนรู้ว่าผู้หญิงไทยที่ได้สามีเป็นคนต่างชาติแล้วเนี่ยผู้ชายมักจะเป็นคนดีให้เกียรติคนที่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขแล้วเนี่ยก็มีมากมากมากพอที่จะกล่าวถึงได้ แล้วเราเชื่อไหมว่านอกจากผู้หญิงไทยจะมีสามีเป็นคนต่างชาติแล้วเนี่ยผู้หญิงต่างชาติก็ยังไปเป็นสามีของผู้หญิงไทยด้วยเชื่อไหม
มีเยอะมีเยอะ
ก็มีเด้
ผู้หญิงไปผู้หญิงต่างชาติไปเป็นสามีผู้หญิงไทย
มีออกข่าวอ่ะทีวีไทยอ่ะก็เห็นในข่าวอ่ะ
อืม
ผู้หญิงต่างชาติไปมีสามี
ไม่รู้เพิ่งเห็นไหม ไปเป็นสามีไปเป็น
คนไทย
ไปเป็นสามีผู้หญิงไทยในกรณีผู้ชายผู้หญิงต่างชาติได้สามีเป็นผู้ชายไทยมีอันนั้นมีเป็นลำดับที่สองจากผู้หญิงไทยมาได้สามีคนต่างชาติแต่อ้อยไปเห็นมาผู้หญิงต่างชาติไปเป็นสามีผู้หญิงไทย
คือผู้หญิงกับผู้หญิง อ๋อไม่เคยพี่ไม่เคยเห็นนะ
เออ
มีโอ๊ตเคยเห็นข่าว
อ้อยไปเห็นมา คือเป็นเรื่องที่ไม่คิดว่าจะได้ไปเห็นแล้วก็ไปเห็นืแล้วเขาไปแต่งงานกันเขาก็มอบสินสอดเป็นล้านล้านให้กับผู้หญิงคนนั้นด้วยเนาะแต่ไม่ได้ตามต่อว่าเรื่องราวเป็นยังไงมีโอกาสนะพี่จะให้โอกาสผู้หญิงไทยได้มาใช้ชีวิตกับผู้ชายต่างชาติไหม
อ ม ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับที่เขาชอบหรือเปล่า อย่างลูกสาวคนเล็กพี่น่ะพี่พยายามติดต่อให้เขาก็บอกเขาไม่ชอบฝรั่งมันก็ไม่ได้
เหมือนกับลูกอ้อยเหมือนลูกอ้อยเลยลูกอ้อยก็ไม่เอาอ้อยชวนมาอยู่นี่ก็ไม่เอา
ไม่ ไม่เอาสามีฝรั่ง
อันนั้นก็คือลูกลูกหลานของเรานะเป็นคนที่ใกล้เราที่สุดนะเมื่อเรามาใช้ชีวิตแล้วเรารู้ว่าความสุขมันเป็นยังไงเราก็อยากจะแชร์ความสุขให้กับคนใกล้ๆเรา
มันก็แล้วแต่ ลูกสาวคนโตได้สามีฝรั่งคนเล็กไม่เอา
อืม ความสุขที่สุดของชีวิตของพี่เนี่ยอยู่ที่ตรงไหน
อยู่ที่ได้เห็นลูกได้สุขสบายมีชีวิตที่สุขสบายไม่มีความทุกข์ไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนมีความทุกข์ก็ไม่เอาอีก
คำถาม จบคำถามพี่ผุษดีวันนี้นะคะเราก็ลากันเลยเนาะขอบคุณทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
<chuckles> อืม อืมอืม ค่ะขอบคุณพี่ผุษดีและขอบคุณโอ๊ตด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณสองพี่
ขอบคุณ
ดี
ด้วย
ทุกท่าน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ